นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ฝักบัวก็เอานะครับ สวัสดีครับผมดอยคนชัยนาทครับ วันนี้ครับเปลี่ยนมั่งครับอยากลงน้ำครับจากที่ดักหนูไปนะครับ อยากลงน้ำครับวันนี้ก็เลย มาหาไหลบัวนะครับ ไหลบัว ทีแรกก็งมไม่เป็นหรอกครับ แล้วก็ลงถอนผิดถอนถูกนะครับนี่ครับดูครับดูหมายครับครับครับ หมายครับ เป็นบึงนะครับเป็นบึง นี่ครับ แต่พวกปลาพวกอะไรผมไม่ได้เอานะครับ เอาแต่ไหลบัวครับ เนี่ยครับเอาแบบ ยอด ที่ว่าโผล่น้ำมานะครับโผล่น้ำนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ต้องเอาแบบยอดอ่อนๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยอดสวยๆนะครับนี่อีกอันนะครับ นี่ครับ แล้วก็เด็ดนะครับ ให้เหลือหัวไว้นะครับ นี่อันนี้มันขาดนะครับอันนี้ เก็บครับ นี่ครับ แป๊บเดียวนะครับ ถือว่างมง่ายครับสั้นมั่งยาวมั่งครับ นะครับตอนนี้ผมขอหาก่อนครับ ครับตอนนี้ครับฝนตกนะครับ ฝนตกครับ นี่ครับฝนตกนะครับ นี่ครับที่ได้มานะครับนี่ครับ ดูครับ อันนู้นด้วยนะครับ นี่ครับ ดูข้างในนะครับตอนนี้ฝนตกครับ แล้วก็ฝักครับได้ฝักด้วยนะครับ นะครับ ได้ฝักบัวครับนี่ครับ ตอนนี้หลบฝนก่อนครับ เดี๋ยวงมใหม่อีกรอบครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ฝักบัวก็เอานะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ครับนี่ นี่ครับบัวก็เอานะครับ ฝักบัวนะครับ เก็บหมดครับเก็บครับ นี่นะครับ เก็บหมดครับ อันไหนกินได้ก็เก็บหมดครับ เอาทุกอย่างนะครับ ทำหากินทุกอย่างครับ งานก็ทำนะครับ งานก็ทำ หากินก็หากินนะครับ สิ่งไหนที่หากินก็หากินอันไหนก็งานก็คืองานนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนจากหนูครับ มาลงน้ำ ไหลบัวนะครับ คลิปนี้ครับ ถ้าดีไม่ดีก็อย่าว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ